สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคน วันนี้พบกับวิชาดนตรีคีรีบูนอ่า เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อยู่บ้านเนาะเราต้องกักตัวใช่ไหมคะ เราต้องดูแลตัวเองให้ดีเลย ตอนนี้อยู่บ้านเด็กๆน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว ใส่แมสกันบ้างหรือเปล่า ต้องใส่นะอ่าฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ให้ใส่แมสเป็นประจำด้วยนะคะอ่ะวันนี้ค่ะ วิชาดนตรีคีรีบูนของเรา มีเครื่องดนตรีจะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จัก แต่ว่าเด็กๆเนี่ยรู้จักเครื่องดนตรีอะไรกันบ้างหรือเปล่า อ่ารู้จักกันหลายเครื่องเลยใช่ไหมคะ ต่างคนก็รู้จักต่างกันไปคนละแบบใช่ไหมคะอ่าวันนี้ค่ะคุณครูค่ะมีเครื่องดนตรีมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จัก เป็นเครื่องใดนั้น มาดูกันเลยปริ๊ง เครื่องดนตรีชิ้นนี้ค่ะ เรียกว่าเปียโน เด็กๆรู้จักเปียโนกันบ้างหรือเปล่าคะ อ่าบางคนก็รู้จักแล้วใช่ไหมเปียโนเนี่ยนะเป็นเครื่องลิ่มนิ้วนะคะ วิธีการเล่นใช้มือของเราใช้นิ้วมือของเรากดลงไปแบบนี้เลยในลิ่มสีขาวสีดำของเขานะคะ เปียโนเนี่ยมีเสียงที่ไพเราะมาก ใครอยากฟังแล้ว ไปฟังกันเลย โอ้โห ไพเราะมากเลย เป็นยังไงคะ เสียงเปียโนของเรา เอ้ย เด็กๆ คนไหนชอบบ้างจองไว้ในใจเลยนะ อ่า และเครื่องดนตรีชิ้นต่อไป ชิ้นนี้นะ ต้องเป็นขวัญใจของเด็กๆ หลายๆ คนแน่ๆเลย อ่า ไปดูกันเลยค่ะ ว่าชิ้นนี้จะคือเครื่องดนตรีใด ปริ๊ง อ่า เครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่ากีตาร์ โอ้ย เด็กๆ หลายคนชอบใช่ไหม โอ้โห กีตาร์เนี่ยนะคะ นี่เขาจะเป็นเครื่องสายแบบนี้แล้วก็ดีดติ้งติ้งติ้งแบบนี้เลย ใช้มือทั้งสองข้างของเรานะคะทำให้กำเนิดเกิดเสียงขึ้นมานะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้เสียงไพเราะเช่นกันเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าไพเราะแค่ไหน ไปฟังกันเลย โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ กีตาร์ของเรา เสียงแหลม เสียงทุ้ม เสียงนุ่มด้วยใช่ไหม โอ้โห ชอบมากๆเลย บอกแล้วเป็นขวัญใจของเด็กๆหลายคนแน่นอน เครื่องดนตรีชิ้นต่อไป เครื่องดนตรีชิ้นนี้มีความหนักแน่นมากๆค่ะ ครูเนยพูดได้แค่นี้ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปชมกันเลยว่าเขาเป็นใคร เครื่องดนตรีชิ้นนี้รู้จักเปล่าเด็กๆ เครื่องดนตรีชิ้นนี้นะคะ เรียกว่ากลองชุด ทำไมถึงเรียกว่ากลองชุด เขามีกลองหลายๆใบหลายๆเสียงมารวมกัน แล้วก็มีฉาบหลายๆใบมารวมกัน เวลาตีก็จะให้จังหวะ แล้วก็ให้ชุดเพลงที่ไพเราะ แล้วก็รู้สึกว่าฮึกเหิมฮึกเหิมแบบนี้เลย เราอยากฟังกันไหม ไปฟังกันเลย เป็นยังไงบ้างคะ ใครโยกหัวตามบ้างเมื่อกี้ โอ้โห กลองชุดนะคะ ให้ความสนุกสนานแบบนี้เลย แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นเบาเล่นดังไม่ได้นะ เขาเล่นได้หลายรูปแบบเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรไปดูกันเลย เครื่องดนตรีชิ้นต่อไปนะคะ เป็นเครื่องดนตรีไทยกันบ้างดีกว่า ดูซิว่าเด็กๆเนี่ยจะรู้จักเขาหรือเปล่าค่ะ อ่า เครื่องดนตรีชิ้นนี้เลย ปริ๊ง อ่า ใครรู้จักกันบ้างคะ เครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่าระนาด อ่า ระนาดเนี่ยนะ ลักษณะการตีลงไปเขาจะใช้ไม้ทั้งสองข้างนะคะ ตีลงไปพร้อมๆกันบนผืนระนาดเลย เออ เสียงเขาเนี่ยจะไพเราะแค่ไหน เราไปฟังกันดีกว่าเด็กๆ ไปฟังกันเลย โอ้โห รู้สึกได้ถึงความเป็นไทยมากๆเลยใช่ไหมคะอ่าระนาดเนี่ยนะไพเราะมากเลยอยู่คู่กับประเทศไทยของเรายาวนานมากอ่าเครื่องดนตรีชิ้นต่อไปเลยดีกว่า เครื่องนี้นะเด็กๆบางคนก็อาจจะรู้จักแล้ว ไปชมกันเลยว่าเป็นเครื่องอะไร เครื่องดนตรีชิ้นนี้เรียกว่าขลุ่ยค่ะ ขลุ่ยเนี่ยเป็นเครื่องเป่านะเด็กๆ วิธีการที่เราจะทำให้เขาเกิดเสียงเนี่ยก็คือเป่าเข้าไปในลำของขลุ่ยแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนิ้วมือของเรานะคะ ก็จะไปจับตรงรูต่างๆ เพื่อทำให้เสียงแตกต่างกันจากต่ำไปสูงจากสูงมาต่ำเพื่อให้ความไพเราะเพิ่มขึ้น ถ้าเด็กๆอยากฟังเสียงขลุ่ยแล้ว ไปฟังกันเลย โอ้เป็นยังไงบ้างเสียงขลุ่ยของเรา หวานซึ้งไหมคะไพเราะมากเลยใช่ไหมโอ้โห วันนี้ค่ะเด็กๆนะได้รู้จักทั้งดนตรีสากลและดนตรีไทยหลายๆอย่างเลยอ่าเด็กๆเนี่ยนะชอบกันไหมคะ อืมสนุกใช่ไหมคะโอเค อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้รู้จักกับเครื่องดนตรีหลายอย่างเลยใช่ไหมทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลนะคะวิธีการเล่นก็แตกต่างกันด้วยเสียงก็ไพเราะแตกต่างกันด้วยอ่ะวันนี้นะคะไม่ได้มีเครื่องดนตรีมาแนะนำอย่างเดียว มีคำถามมาถามเด็กๆด้วยไม่รู้ว่าจะตอบได้หรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำถามกันเลย จากภาพเงาให้นักเรียนเลือกเครื่องดนตรีที่ถูกต้อง ภาพที่หนึ่ง กอไก่ ขลุ่ย ขอไข่ กีตาร์ คอควาย อูคูเลเล่ งองู กลองชุด ภาพที่สอง กอไก่ ฉิ่ง ขอไข่ กลองชุด คอควาย ระนาด งองู เปียโน ภาพที่สาม กอไก่ เปียโน ขอไข่ กลองชุด คอควาย ระนาด งองู ขลุ่ย ให้นักเรียนฟังเสียงเครื่องดนตรีและเลือกคำตอบที่ถูกต้อง เสียงที่หนึ่ง กอไก่ กลองยาว ขอไข่ เปียโน คอควาย กีตาร์ งองู กลองชุด เสียงที่สอง กอไก่ ขลุ่ย ขอไข่ อูคูเลเล่ คอควาย ไวโอลิน งองู ระนาด เสียงที่สาม กอไก่ ซอ ขอไข่ กีตาร์ คอควาย ไวโอลิน งองู อูคูเลเล่ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คำถามของคุณครูยากไปหรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าง่ายไปนะ โอ้โห เด็กๆหลายๆคนก็ตอบกันได้ด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะ วิชาดนตรีคีรีบูนเราก็ต้องลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมนะลูก ใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ป้องกันตัวเองนะคะ ขอให้ทุกครอบครัวปลอดภัย แล้วเจอกันสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
การ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก การ์ดอย่าตกนะ การ์ดอย่าตก